ครับสวัสดีครับ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น ยังเป็นเมืองแห่งพยาบังกร และยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้า Big วัน เก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง ข้อความหรือว่าทางไลน์ของผมได้ในทุกๆวันนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้ก็จะเป็น มีดของครูบาอาจารย์นะครับ ก็คือเป็นส่วนหนึ่งนะเป็นส่วนหนึ่งที่ ผมมีอยู่นะครับนะ ที่สำคัญที่วางไว้นะครับ ก็จะเป็น มีดของหลวงพ่อเดิมนะครับนะวัดหนองโพของเรานี่เองนะ ก็จะมาให้ท่านได้รับชมนะครับนะวันนี้นะก็ จะ ก่อนอื่นนะครับก็จะไม่เขาเรียกว่า ไม่เกินเยอะนะครับน่าจะต้องนำมาเขาเรียกว่า พาท่านเข้ามาดูในเขาเรียกว่ามีดนะครับนะเล่มนี้นะครับเป็นเล่มนี้นะเป็นมีด หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพของเรานะมีด ด้ามงาฝักไม้นะครับด้ามงาฝักไม้นะที่ผมทอด ฝักนะครับวางไว้อยู่ด้านข้างนะ แล้วก็ที่สำคัญที่วางไว้ด้านล่างนั้นก็จะเป็น เสื้อยันนะครับเป็นเสื้อยันก็ ของหลวงพ่อเดิมนะ จะเป็นเสื้อยันหรือจะเป็นผ้าลอยเท้านะครับนะ แม้กระทั่งเป็นพระกุ ของหลวงพ่อเดิมนะ เป็นพระรูปหล่อวัดกุ เขาเรียกว่าเป็นกุ ของวัดพนมลอกนะครับนะเป็นกุของวัดพนมลอกซึ่งมี อยู่กับผมนะครับนะมีทุกทุกรูปแบบว่ากันง่ายนะครับที่ผมได้เก็บแล้วก็ได้รวบรวมนะ หากท่านมีความสนใจนะครับจะเป็นมีดหมอ หรือว่ามีดหมอก็จะเป็นมีดขนาด ใหญ่เล็กนะครับนะก็มีก็ไม่รู้มีตั้งแต่ขนาดจิ๋วนะ สลิกาปากกานะไปพวก มีดพกพานะด้ามงาฝักไม้จะเป็นด้ามไม้ฝักไม้แม้กระทั่งมีดควานช้าง หรืออีดาบนะครับขนาดใหญ่ก็ รวมถึงทั้งเสื้อยันนะผ้ายันต่างๆ ของ หลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพของเรานะ หรือจะเป็นผ้ารอยเท้านี่ผมก็ สะสมเอาไว้นะครับสะสมเอาไว้ก็หากท่านไหนที่มีความสนใจ อยากจะติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะกดเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับก็ โทรเข้ามานะครับนะ พูดคุยโทรเข้ามา ศึกษารายละเอียดนะครับเพิ่มเติมกันได้ทุกวันนะ เอาละครับวันนี้ก็จะ ได้นำเอามีดเล่มนี้นะครับนะเป็นเดี๋ยวขออนุญาตหยิบขึ้นมาเลยดีกว่านะเป็น อ่านี่นะครับเป็น อ่ามีดด้ามงาฝักไม้นะครับนะของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพของเราเป็นมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะ อ่าก็ที่ท่านเห็นอยู่เป็นลายเสมา ใบโพนะครับนะเป็นลายเสมาใบโพเต็มใบเดี๋ยวขออนุญาตจะ ซูมให้ท่านได้เห็นนะครับนะชัดๆหน่อยนะ อ่านี่เป็นเสมาใบโพเป็นศิลปะเป็นชิ้นงานของช่างสอนนะครับนะ พูดถึงช่าง สอนนั้นนะครับก็ ต้องเรียกว่าเป็นช่างที่เบอร์ต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะเป็นที่รู้จัก กันดีนะครับนะท่านเป็นช่างยุคกลางนะ ช่างยุคกลางก็มีตั้งแต่ช่างชิมนะครับช่างสอนนี่แหละนะแล้วก็ไปช่างแม้นช่างไข่ช่างทินช่างถมนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะ อ่าก็จะ ได้เป็นผู้ที่เขาเรียกว่าสร้างมีดนะครับนะตีมีดส่งให้กับทางวัดหนองโพหรือให้กับหลวงพ่อเดิมของเรานะ อ่าเป็นช่างที่ ได้รับความนิยมนะครับก็ไม่รู้เป็นเบอร์ต้นๆของทางวัดหนองโพนะ อ่านะครับที่สำคัญท่านจะนอกจากเป็นผู้ที่มีฝีไม้ลายมือที่มีความปราณีตนะ อ่าที่ยิ่งกว่านั้นก็เรียกว่าเป็น คนที่มีความซื่อตรงนะครับนะเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ต่อทางวัดหนองโพหรือว่าต่อหลวงพ่อเดิมของเรานะ อ่าก็เป็นที่รู้จักกันดีนะครับนะ มีดเล่มนี้เฉพาะใบก็อยู่ที่ ห้านิ้วนะครับอยู่ที่ห้านิ้วรวมด้ามฝักอยู่ที่เก้านิ้วนะ อ่าก็ จะเอามาให้ท่านได้รับชมนะครับนะ อ่าเป็นมีดเรียกว่าเป็นพิมพ์นิยมเลยทีเดียวนะครับนะหากันค่อนข้างยากแหละนะ ลายเสมาใบโพแบบนี้นะครับเป็นเสมาใบโพในยุคโบราณโบราณนะ เป็นเสมาใบโพที่หาดูได้ยากส่วนสันมีดนั้น ก็เรียกว่ามีความหนามากนะครับนะ แล้วก็ รูป ลักษณ์อะไรต่างๆนะครับนะถูกเขาเรียกว่าตามหลักเกณฑ์ทั้งหมดของมีดยุคกลางนะ อ่านะครับที่สำคัญนั้นแหมนะครับหน้าที่รัดกันก็จะเป็นแหมเจ็ดเก้านะ อ่าเป็นมีดสองกษัตริย์นะครับเป็นมีดสองกษัตริย์นะมีดสองกษัตริย์ก็หมายความว่ามีนาคกับมีเงินนะ อ่าแต่ถ้าเล่มไหนก็ตามถ้ามีทองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะอันนั้นเขาเรียกเป็นมีดสามกษัตริย์นะครับนะ แต่สำหรับเล่มนี้นะครับเป็นมีดสองกษัตริย์แล้วก็เป็นแหมเจ็ดเก้านะ อ่ามี อ่าเป็นลวดรัดนะครับนะ อ่าเป็นเจ็ดเส้นต้องเรียกว่าเป็นเจ็ดเส้นนะส่วนด้านบนจะเป็นเก้าเส้นนะครับนะเส้นที่แปดที่เป็นเส้นไข่ปลานะ อ่าก็ถ้าเป็นมีดยุคกลางเนี่ยก็จะส่วนผสมของเงินจะสูงนะครับนะ แต่มีข้อดีข้อเสียนะครับนะข้อเสียก็ถ้าเล่มไหนก็ตามถ้ามีเงิน เปอร์เซ็นต์สูงหน่อยนะครับนะก็ จะทำให้มีดไม่ได้แข็งแรงมากเท่าไหร่นะโดยเฉพาะเม็ดไข่ปลาก็จะทำให้เขาเรียกว่าสึกหรอได้ง่ายว่ากันง่ายนะ มีดยุคปลายจึงเกิดการพัฒนานะครับนะ ในส่วนของจะลดเปอร์เซ็นต์ของเงินลงนะครับเพื่อให้เกิดความแข็งแรงนะ พูดถึงแหมนะครับพูดถึงแหมรัดนะ แหมรัดนะครับนะ แต่ถ้าเป็นมีดยุคกลางนี่เปอร์เซ็นต์ของเงินก็จะสูงนะจะสูงก็จะทำให้มีด เงินก็เงินกับทองนะครับนะเมื่อมีเปอร์เซ็นต์สูงๆนี่เขาเรียกว่าความนิ่มความอ่อนนะ อาจจะไปเหมือนเปอร์เซ็นต์ที่นะครับนะส่วนผสมน้อยหน่อยว่ากันง่ายนะแต่ก็สิ่งที่ดีก็ได้ความแข็งแรงนะ อ่านะครับก็มาให้ท่านได้รับชมมาให้ท่านได้ดูนี่นะครับเป็นศิลปะของช่างสอนนะ อ่านะครับนะที่สำคัญนั้น อ่าใบมีดจะเต็มไปด้วยในเรื่องของคราบไคลนะ อ่าความเก่าก็ อยากให้ท่านผู้ชมนะครับก็คือลองชมดูนะ มีดเล่มนี้เป็นมีดยุคกลางนะผมจะไม่บอกว่าดีนะครับนะดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้หรอกนะ อ่าก็คืออยากให้ท่านผู้ชมนี่ก็คือลอง ชมด้วยสายตาของท่านเองก่อนนะ ก็เนื่องจากว่าเวลาผมบอกดีไปเนี่ยก็บางคนก็บอกว่าไม่ดีหรอกบางคนก็บอกว่าไม่ใช่หรอกประมาณนี้นะ เพราะนั้นคนที่จะบอกว่าดีหรือใช่เนี่ยผมอยากให้เป็นท่านผู้ชมมากกว่านะ อ่าก็คือ คนพูดก็จะมีหน้าที่ที่จะเขาเรียกว่านำ อ่าเครื่องรางนะครับนะ เก่าๆนะครับนะ ของครูบาอาจารย์ในเขตภาคเหนือตอนล่างมาให้ท่านได้รับชมนะ จริงๆมีทุกเล่มนะครับนะก็ผมเองก็มองว่านะคิดว่าเลือกมาดีที่สุดแล้วล่ะนะ อ่าอันนี้ในส่วนของผมนะส่วนท่านอื่นจะมองเห็นเป็นแบบไหนอย่างไรก็เป็นเป็นอยู่ที่มุมมองของท่านนะ คนจะได้ของดีหรือไม่ดีไปไว้ในครอบครองการมองถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ จึงมีคำกล่าวอยู่ว่าสองคนนั้นโยนตามช่อง อีกคนหนึ่งมองตรงไหนเท่าไรก็จะเห็นเป็นแต่โคลนตมส่วนอีกคนที่เขามีสายตาแหลมคมนะครับก็จะมองมุมไหนอย่างไรก็จะเห็นเต็มไปด้วยดวงดาวแพรวๆไปหมดนะ เพราะนั้นการมองก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะ อาที่สำคัญเวลาท่านมองแล้วเนี่ยนะครับนะเมื่อเห็นว่า มันใช่แล้วก็ต้องเป็นผู้เลือก นะก็ไม่จำเป็นนะครับต้องให้ใครเขาเลือกให้นะก็เนื่องจากว่าคนเราเนี่ยก็ อาจจะไปให้ทุกคนเห็นเหมือนกันคิดเหมือนกันทำเหมือนกันเนี่ยมันก็คงไม่ใช่นะ อ่านะครับเป็นนั้นว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้าหากท่านมองว่าใช่แล้วนะครับก็ตัดสินใจได้เลยนะ เลือกได้เลยนะครับนะก็หมายความว่าเลือกสิ่งที่ดีแล้วก็มีประโยชน์ไปไว้ในครอบครองอย่างนี้ดีกว่านะ ท่านเป็นผู้เลือกนะครับท่านเป็นผู้เลือกนะ คงไม่จำเป็นต้องให้ใครมาเลือกให้นะครับจึงมีคำกล่าวอยู่ว่า เขามีสิ่งเลวบ้างนั้นก็ช่างหัวเขาแต่จงเลือกเอาสิ่งดีๆที่เขามีอยู่ และจะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นยังน่าดู สิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลย จงมองหาสิ่งดีและดีเพียงส่วนเดียวอย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ๋ย เหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ๋ยฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริงนะอันนี้ก็เป็น สิ่งที่ทุกท่านจะต้อง เป็นผู้เลือกและก็ตัดสินใจนะครับที่สำคัญเมื่อเลือกแล้วเมื่อตัดสินใจแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปปรึกษาใครนะจริงๆการปรึกษาเป็นเรื่องที่ดี แต่ก็ต้องระวังเช่นเดียวกันนะครับหากท่านไปปรึกษาคนผิดคนนะ ก็หมายความว่าไปปรึกษาคนที่ไม่รู้ลึกคนไม่รู้กว้างคนไม่รู้จริงขึ้นมา อันนั้นก็จะทำให้ท่านนั้นสูญเสีย สิ่งแรกเลยก็จะเป็นในเรื่องของสูญเสียโอกาส นะ ก็แทนที่จะได้ของดีๆนะครับนะเก็บไว้ในครอบครองเนี่ยก็ อาจจะทิ้งของดีไปนะว่าอย่างนั้นนะ อาจจะทิ้งของดีไปนะครับอันนี้ก็ ฝากนะครับนะแฟนคลับทุกๆท่านนะ ก็นั่นแหละครับก็เป็นอันว่านะครับหากท่านดูแล้วนะครับเกิดท่านมีตรงไหนจุดไหนมีข้อสงสัยอย่างไรแล้วก็ สามารถที่จะติดต่อสอบถามนะครับนะเข้ามาได้เลยนะเข้ามาได้เลยนะ อ่าก็คือหรือท่านไหนที่อยากจะดูภาพนะครับนะ มีดเต็มด้ามเต็มฝักเต็มใบ อ่าทุกเล่มเลยนะครับจะมีภาพนิ่งถ่ายเอาไว้ให้ท่านได้ชมนะครับเพียงแต่ท่านแอดไลน์ผมเข้ามานะ อ่าขอชมภาพ อี พี ที่เท่าไหร่ท่านก็แคปหน้าจอมานะ ผมก็ได้ความยินดีนะครับได้ความยินดีจะส่งไปให้ท่านได้รับชมนะ อาจะเป็นภาพนิ่งนะครับเป็นภาพถ่ายนิ่งนะ เต็มด้ามเต็มใบเต็มฝักนะครับจะส่งให้ท่านได้ชมนะทุกๆทุกเล่มไปนะครับนะหากท่าน ต้องการจะดูแบบนั้นนะครับส่วนใหญ่ในการทำคลิปหรือว่าวิดีโอแต่ละคลิปแต่วิดีโอนะ ผมจะเน้นซูมว่ากันง่ายนะครับต้องการให้ท่านเห็นรายละเอียดของเหล็กก็ดีเห็น ในสามส่วนใหญ่ๆที่ผมได้เรียนท่านไปนะ จะเป็นฝักก็ดีจะเป็นด้ามก็ดีจะเป็นใบก็ดีนะ อย่างเช่นที่ผมวางนิ่งๆนะครับให้ท่านได้ชมขณะนี้นะ การตอกลายเสมาใบโพเต็มใบครึ่งใบนะครับหรือจะเป็น หน้าเกี้ยวหรือว่าจะเป็นจักรนาลายอะไรต่างๆพวกนี้ก็ตามนะ ผมพยายามจะซูมให้ท่านได้เห็น รายละเอียดนะครับของเขาเรียกว่างานช่างนะ มีดเล่มแต่เล่มนั้นผมก็จะบอกยุคเอาไว้นะครับนะเป็นมีดยุคไหนอย่างไรของครูบาอาจารย์ท่านไหน นะก็จะบอกเอาไว้นะแล้วก็จะบอกในเรื่องของศิลปะช่างอะไรนะ โดยเฉพาะที่ท่านกำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับอันนี้จะเป็น มีดหลวงพ่อเดิมนะครับเป็นมีดยุคกลางของท่านนะครับเป็นศิลปะชิ้นงานของช่างสอนนะเป็นเสมาใบโพเต็มใบ นะเสมาก็จะมีเต็มใบครึ่งใบนะ อ่านะครับนะมีดช่างสอนนี่ก็จะโดดเด่นมากในเรื่องของการตอกลายเสมาใบโพ นะจะเป็นเต็มใบครึ่งใบก็ตามนะครับนะ แม้กระทั่งลายต่างๆเช่น นาคเกี้ยวนะหรือว่านาคสมพงษ์ นะแม้กระทั่งจักรนาลายนะครับต่างๆคนนี้นะถ้าเป็นมีดยุคกลางของท่านนี่ก็จะ มีความปราณีตมากๆเลยทีเดียวต้องต้องเรียนอย่างนั้นนะ วันนี้ก็หมายท่านได้รับชมนะครับนะ เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมก็ใช้เวลามาทั้งหมดก็คือสิบสี่กับ ศูนย์เก้า วินาทีนะครับนะก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะ สำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมหากท่านชมแล้ว นะครับนะเห็นว่าในแต่ละคลิปในแต่ละโอนะครับนะดูแล้วมันเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกันถ้าเป็นอย่างนั้นอย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยกันกดไลค์และกดแชร์ นะหรือว่ากดติดตามนะครับนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับหรือว่าหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชม หากท่านชมแล้วเมื่อท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็อย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้ นะก็หมายความว่าติดตรงไหนก็คือให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ ก็ให้ท่านกดเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับในทุกๆคำถาม ของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านนะ สำหรับวันนี้ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ